สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมในช่อง STROMBO นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตวันที่4นะครับผม ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ วันที่4นะครับ ก็จะอัพเป็น
ไม่ใช่แบบ
ศาลากลางเวล5นะครับกำลังก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็พลธนูเวล4นะครับเวล4โอเค แล้วก็ ปืนเวล4เวล4นะครับ ก็อันนี้ยังเวล1ยังไม่ได้อัพนะครับ อันนี้ก็เป็นเวล2
อยู่ก็โผล่มา
ปราสาทแคนก็เวล2นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เต็มหมดแล้วครับ
เราไม่เท
ตอนนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็ผมก็เสริมแค่กำแพงมานะครับ กำแพง เวล4ครับ ตอนนี้ก็คลังก็เต็ม อัพยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ศูนย์วิจัยอันนี้ก็เวล2หมดครับ เหลือ ตัวเดียว ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับ อัพ อันนี้ก่อน ตอนนี้ตังก็เต็มคลังนะครับ ก็ตอนนี้ก็คลังก็มีน้ำอมฤตนะครับ เยอะ
แฟนบอลโดนคาน
ตอนนี้ผมรีบเก็บเพชรเพื่อ นะครับ เพื่อนี่ครับซื้อที่ก่อสร้าง ตอนนี้เพชรก็390แล้วนะครับ ผมแล้วก็ไปบวกสักเกมนะครับ ตอนนี้ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นตอนนี้ก็ได้นะ เพราะว่า ตังเราก็เต็มนะครับ เราก็หาที่ตีเบาๆพอ ตังมันเต็มคลังอ๋อโอเค อันนี้ก็ได้ ก็ จะเจาะทางไหนดี เจาะทางนี้หนึ่งตัวครับ ก็ ทางนี้หนึ่งตัว แล้วก็ปล่อย ครับออก พอนะครับ ก็ตอนนี้รอ สารักกลางเวล5แล้วก็ อัพ ตอนนี้ห้องทดลองไปแล้วก็ เหมือนจะต้องอัพต่อ อัพห้องทดลองแล้วก็ ปรับเป็น อะไรวะ เวล3นะครับ ตอนนี้แรงก็อยู่ หลีดทอง ที่อะไร57ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ